มาครับ มาครับ มาแล้ว มาแล้วครับ มาเฮ็ดอยู่ อยากหิว อยากกินลูกชิ้นครับ ลูกชิ้น ลูกชิ้นก็ซื้อมาเนาะ ลูกชิ้นเนื้อ นี่ นี่ ครับ ลูกชิ้นหมู ป้า บ่ต้องกินยากกินซา อยากหิวอยากกิน ก็มาทำมาทอด มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินง่ายๆ ตามแบบบ้านๆ ปลาสายเปแค่นั้นแหละครับ อ้าย พูดถึงเนี่ย ตามหิวตามอยาก ยามหิวยามอยากก็จับกินทำกิน กินอยู่ง่ายๆ ตามปากตามลิ้นชอบ มันก็แซ่บตลอดเวลาแหละครับนี่ ในยามหิว ถูกปากถูกลิ้น รสชาติจัดจ้าน แซ่บๆ นัวๆ ไป ทอดไป ทอดไปอีกสักหน่อย ก็พร้อมจะได้กินแล้วเนี่ยนะ เริ่มพอดี เริ่มพอดีแล้ว นี่ มาตามด้วยน่องไก่หมักทรงเครื่อง น่องไก่ทอด โอ้ เมนูทอดๆ ทั้งนั้นครับ เมนูครับ อยากหิว อยากกิน อยากกิน เมนูทอด ทำง่าย กินง่าย แต่ก็แซ่บๆ แบบบ้านๆ มาครับ พร้อมอยู่พร้อมกิน ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นหมู พร้อมผักเนาะนี่ ผักแตง ผักกะหล่ำ มาจัดลงไปเลย ตามหิวตามอยาก นี่ ราดไปด้วยน้ำจิ้ม น้ำจิ้มหวานนะ น้ำจิ้มหวาน เอ้ย ก็ซื้อเข้ามาแหละ <laughs> จวดจวด นี่ก็มาราดไปด้วยน้ำจิ้มเผ็ด นี่ สีเองเลงเองเลงนะ เขาว่าเผ็ดเนาะ ก็มีความเผ็ดนิดหน่อยแหละ แต่พูดถึงว่าผมชอบเผ็ดกว่านี้ แต่เขาขายอย่างนี้ เราก็ต้องกินอย่างนี้แหละเนาะ นี่จัดไป จัดไป สวบมาก สวบมากก่อนเด้ เอาไหนก่อน เอาไหนก่อน ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อ สวบมาก กระเด้งหนีอีกเว้ยเอ้ย พูดแล้ว พูดแล้ว มา สวบใส่ปาก จวด จวดไหม โอเค โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ ลูกชิ้นหมู ปัดโธ่ สวบใส่ปาก ใส่ปาก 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 จวด จวด ใช้ได้ เสียบผักกะหล่ำก็ดี ช้อนไม่ต้องไหม้ มือก็ไม่ต้องเอา นี่แหละ เอาแค่ไม้จิ้มอันเดียวเนี่ย สวบมาก สวบมาก